สวัสดีตอนเช้าครับ ครับ ก็มีพี่น้องเพิ่นบอกว่าให้ถ่ายตอนที่ให้น้ำครับ ครับ การให้น้ำก็มันแล้วแต่พื้นที่ครับ อาจจะ 5 นาที 10 นาที 15 นาทีครับ ก็แล้วแต่พื้นที่ครับ นี่ครับ ของบ่าวโชคนี่ก็เป็นดินทรายครับ ก็สิให้โดนจักหน่อยครับ เพราะว่าดินมันบ่ค่อยซึมลงข้างล่างครับ บ่าวโชคก็สิให้ประมาณ 15 นาทีครับ นี่ครับ หัวหนึ่งก็นี่ครับ ทั้งเบิดสามแถวครับ หัวหนึ่งก็ฝั่งพุ้นแถวหนึ่ง แล้วก็ตรงกลางนี่แถวหนึ่ง แล้วก็แถวนี้ครับ ครับ มันจะถึงกันพอดีครับ มาฝั่งนี้ครับ บาดนี้ครับ ผักแคก็หลายๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ ฝั่งนี้ก็คือกันละครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ การให้น้ำครับ ก็แล้วแต่พื้นที่ครับ ไม่ต้องให้เช้าเย็นนะครับ ให้มื้อละเทื่อก็ได้ครับ ถ้าดินทรายแบบบ่าวโชคครับ วันละครั้ง เช้าหรือเย็นก็ได้ครับ ถ้าพื้นที่ผู้ใดที่เป็นดินร่วนครับ เวลาเขาให้น้ำแล้วมันอยู่ได้โดนก็ 2 วันนะครับ 2 มื้อเทื่อนึงก็ได้ครับ ครับ ก็เอามาฝากครับ การให้น้ำครับพี่น้อง สวนผักหวานป่า ครับ ขอบคุณครับ